สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสำหรับ EP นี้ค่ะนัดพามาชมค่ะคอนโดมิเนียมใจกลางย่านปิ่นเกล้าค่ะกับโครงการพลัมคอนโดปิ่นเกล้าสเตชันนั่นเองค่ะซึ่งต้องบอกว่าโครงการนี้ค่ะทำเลดีมากๆน่าอยู่มากๆเลยค่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูค่ะว่าภายในห้องจะน่าอยู่ขนาดไหนค่ะตามนัดขึ้นไปดูเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสำหรับ EP นี้ค่ะนัดพามาชมค่ะคอนโดมิเนียมใจกลางย่านปิ่นเกล้าค่ะกับโครงการพลัมคอนโดปิ่นเกล้าสเตชันนั่นเองค่ะซึ่งต้องบอกว่าโครงการนี้ค่ะทำเลดีมากๆน่าอยู่มากๆเลยค่ะใกล้เคียงนะคะสถานที่สำคัญมากมายเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นสนามหลวงค่ะโรงพยาบาลศิริราชค่ะรวมถึงห้างสรรพสินค้าอย่าง Major ปิ่นเกล้า Central ปิ่นเกล้าค่ะและยังใกล้ค่ะกับรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินสถานีบางยี่ขันเพียงแค่ 900 เมตรค่ะภายในโครงการค่ะมาพร้อมกับสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายค่ะไม่ว่าจะเป็นค่ะสระว่ายน้ำระบบเกลือค่ะฟิตเนสที่สามารถมองวิวได้ถึง 360 องศาสำหรับค่ะสวนส่วนกลางค่ะกว้างแล้วก็ร่มรื่นอีกด้วยนะคะยังมาพร้อมค่ะนะคะกับตัวโครงการค่ะที่ในเรื่องของระบบรักษาความปลอดภัยค่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูค่ะว่าภายในห้องจะน่าอยู่ขนาดไหนค่ะตามนัดขึ้นไปดูเลยค่ะ ตอนนี้นัดอยู่ภายในห้องแล้วค่ะกับห้องเลขที่ 9/470 ค่ะกับพื้นที่ถึง 50.43 ตารางเมตรนะคะมีถึง 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำค่ะต้องบอกว่าห้องนี้น่าอยู่มากๆกว้างมากๆเลยค่ะยังมาพร้อมค่ะกับเฟอร์นิเจอร์บางส่วนแล้วนะคะเดินเข้ามาในห้องค่ะจะเจอบริเวณของห้องครัวค่ะอันดับแรกเลยนะคะฝั่งขวามือค่ะจะเป็นโต๊ะทานอาหารถึง 2 ที่นั่งบริเวณห้องครัวค่ะเรา built-in กับเคาน์เตอร์ครัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยแล้วก็บริเวณชั้นวางเป็นที่เรียบร้อยค่ะยังมีพื้นที่เหลือนะคะสามารถวางเฟอร์นิเจอร์ได้เพิ่มเติมอีกค่ะนอกจากนี้แล้วยังเชื่อมต่อไปยังระเบียงค่ะทำเป็นพื้นที่ซักล้างหรือวางราวตากผ้าก็ได้ค่ะแล้วก็ยังมองเห็นวิวค่ะของปิ่นเกล้าได้แบบสวยงามเลยค่ะ สำหรับพื้นที่ตรงนี้นะคะสำหรับบริเวณค่ะซ้ายมือของตัวห้องค่ะจะมี1ห้องน้ำค่ะมาพร้อมกับสุขภัณฑ์ที่ครบครันและแยกโซนเปียกและโซนแห้งอย่างชัดเจนค่ะมีตู้สำหรับนะคะวางของแล้วก็เก็บของได้อีกด้วยค่ะและนอกจากนี้ค่ะยังมีค่ะกับบริเวณค่ะห้องนอนเล็กค่ะที่สามารถค่ะนะคะทำเป็นห้องน้องๆหนูๆหรือว่าค่ะท่านไหนค่ะที่จะเป็นห้องสำหรับห้องนอนรับแขกก็ได้เช่นเดียวกันค่ะสำหรับห้องนอนเล็กนี้นะคะเรามีเฟอร์นิเจอร์ให้บางส่วนแล้วค่ะไม่ว่าจะเป็นเตียงขนาด 3 ฟุต ตู้เสื้อผ้าค่ะและยังมีพื้นที่เหลือๆเดินบริเวณรอบเตียงอีกด้วยนอกจากนี้ค่ะยังมีหน้าต่างคอยรับลมแล้วก็แสงธรรมชาติได้ตลอดทั้งวันค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อค่ะสำหรับบริเวณต่อไปค่ะ เดินเข้ามาค่ะในส่วนของบริเวณห้องนั่งเล่นนะคะ หรือว่าบริเวณห้องรับแขกค่ะ ต้องบอกว่าค่ะบริเวณนี้กว้างมากๆค่ะ พร้อมรับแขกแล้วก็นะคะสำหรับบริเวณนี้ค่ะยังมีเฟอร์นิเจอร์ค่ะให้บางส่วนเช่นเดียวกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโซฟาโต๊ะกลาง ชั้นวางทีวี ตู้โชว์ค่ะ รวมถึงโต๊ะทำงานหรือว่าโต๊ะอ่านหนังสือนั่นเองค่ะ ในส่วนของบริเวณห้องนั่งเล่นนะคะ ยังมีระเบียงค่ะ คอยเปิดรับลมธรรมชาติ แล้วก็แสงธรรมชาติได้อีกด้วยค่ะ นอกจากนี้ค่ะยังสามารถไปมองเห็นวิวเมืองได้แบบชัดเจนได้อีกด้วยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันต่อบริเวณห้องนอนค่ะ ตอนนี้อยู่บริเวณห้องนอน Master Bedroom นะคะสำหรับห้องนอนนี้ค่ะ มาพร้อมกับเตียงตู้เสื้อผ้าค่ะ โต๊ะเครื่องแป้งค่ะสำหรับห้องนอน Master Bedroom ค่ะ มาพร้อมกับห้องน้ำค่ะ ที่สามารถค่ะใช้ได้เป็นทั้งในส่วนของอาบน้ำแยกโซนเปียกและโซนแห้งอย่างชัดเจน มาพร้อมกับสุขภัณฑ์ที่ครบครันมีความเป็นส่วนตัวมากยิ่งขึ้นค่ะ ในส่วนของห้องนอน Master Bedroom นะคะ มาพร้อมกับหน้าต่างค่ะ ที่คอยให้อากาศถ่ายเทได้สะดวกอีกด้วยนะคะ
ในส่วนของการเดินทางไปยังโครงการพลัมคอนโดปิ่นเกล้าสเตชั่น เดินทางง่ายๆ โดยเริ่มต้นจาก Central ปิ่นเกล้า ให้ขับตรงไปยังสะพานข้ามแยกบรมราชชนนีประมาณ 1 กิโลเมตร โครงการจะอยู่ทางด้านซ้ายมือครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมห้องนี้น่าอยู่มากๆเลยใช่ไหมคะมาพร้อมกับเฟอร์นิเจอร์และนอกจากนี้ค่ะเป็นห้องมุมกว้างมากๆเลยค่ะสำหรับท่านไหนค่ะที่อยากเป็นเจ้าของนะคะสามารถทักมาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยแล้วก็พูดคุยกันได้เลยค่ะถึง3ช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube และ TikTok ค่ะและอย่าลืมดาวน์โหลดแอปพลิเคชันอย่างบ้านบ้านแอปพลิเคชันค่ะที่รวบรวมทรัพย์พร้อมขายมากกว่า 3,000 รายการค่ะชอบทำเลไหนมีงบประมาณเท่าไหร่สามารถคลิกดูได้เลยผ่านบ้านบ้านแอปพลิเคชันนะคะและที่สำคัญไปมากกว่านั้นค่ะสามารถนัดชมค่ะสถานที่จริงได้แบบฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายผ่านบ้านบ้านแอปพลิเคชันนั่นเองค่ะสำหรับ EP นี้หมดเวลาของนัดแล้วเจอกันใหม่ EP หน้าสวัสดีค่ะ
บ้านดี ชีวิตดี บานี่ช่วยได้